大家好นักเรียนป สอง你们好吗วันนี้เราจะช่วยนักเรียนติวคำศัพท์ของบทที่สามทั้งหมดอีกรอบหนึ่งนะครับตั้งใจฟัง头发头发ผม眼睛眼睛ตา耳朵耳朵หู嘴巴嘴巴ปาก鼻子鼻子จมูกต่อไปคือ手手มือ脚脚เท้า翅膀翅膀ปีก尾巴尾巴หางต่อไปคือคำว่า对不起对不起ขอโทษ没关系没关系ไม่เป็นไรตอนนี้นักเรียนเปิดแบบฝึกหัดหน้าที่สิบสามนะครับฟัง老师พูดเสร็จแล้วพูดไปด้วยเขียนไปด้วยแถวแรกอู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 แถวที่สองเย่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 แถวที่สาม薛学雪血แถวที่สี่云云云运โอเคตอนนี้คือหน้าที่สิบสี่เหมือนกันฟัง老师เป็นคนพูดนักเรียนเป็นคนที่เลือกตัวที่ถูกต้องตีถูกนะครับข้อที่หนึ่งยู่ยู่ข้อที่สองหยูหยูข้อที่สามเย่เย่ข้อที่สี่อูอูข้อที่ห้า运运ข้อที่หกอูอูโอเคฟังไม่ทันฟังซ้ำกันโอเคต่อไปหน้าที่สิบห้าคือให้นักเรียนเนี่ยดูจากรูปภาพฟัง老师พูดเสร็จแล้วนักเรียนก็เลือกตัวที่ถูกต้องนะเลือกแค่ตัวสระนักเรียนก็วงกลมไปข้อที่หนึ่งหยูหยูข้อที่สองหยูหยูข้อที่สามเย่เย่ข้อที่สี่หยิงหยิงนักเรียนอย่าลืมรับไปสีด้วยนะครับโอเคเปิดเปิดฝึกหัดหน้าที่สิบหกหน้าที่สิบหกเนี่ยคือเขาอยากจะให้เราดูจากรูปภาพด้านซ้ายเสร็จแล้วไปหาอวัยวะที่ตรงกับรูปภาพด้านซ้ายโยงเส้นไปแล้วโยงเส้นเสร็จแล้วอวัยวะนั้นภาษาจีนเขาเรียกว่าอะไรนักเรียนก็โยงเส้นไปหาข้างขวาอีกครั้งเข้าใจไหมครับยกตัวอย่างหนูเขาต้องมีหางหางก็คือเหวยปะอย่างนี้เลยต่อไปหน้าที่สิบเจ็ดคือจะให้นักเรียนเนี่ยดูจากคนหนึ่งอย่างเช่นปีกตาปีกตาปีกเอ๊ะขีดเส้นใต้ก็ต้องถึงอวัยวะอะไรตาถูกไหมเก่งมากแล้วนักเรียนมาดูหาง งวง งวง ก็ต้องเป็นอะไร หาง เสร็จแล้วก็คืออะไร งวง งวง อย่างนี้เลย เข้าใจไหมครับ อย่าทำผิดนะครับ ข้อที่สิบแปดคือให้เราดูจากรูปภาพ ดูประโยคแล้วประโยคนี้ตรงกับรูปภาพไหนรีบโยงเส้นไปนะครับ ข้อแรก 鸟有翅膀鸟有翅膀นกมีปีก ข้อที่สอง猫有帽子猫有帽子แมวมีหมวก ข้อที่สาม他有鞋他有鞋เขามีรองเท้า